สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำน้ำยาล้างจานใช้เองฮะ ซึ่งมีความสะอาดครับ สามารถฆ่าเชื้อโรคและฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ โดยใช้วัตถุดิบธรรมชาติมะกรูดมะกรูดนะฮะ กับมะนาวนะฮะ ขั้นแรกต้องนำมะกรูดลงไปล้างน้ำก่อนนะฮะ ขั้นตอนที่สอง พอเราล้างลูกมะกรูดออกสิ่งสกปรกออกฮะ เราก็ใช้มีดผ่ามะกรูดออกเป็นสองซีกฮะ ผ่าครึ่งฮะ แล้วเตรียมใส่หม้อที่เราจะเอาไปตั้งไฟฮะ พอมาถึงขั้นตอนที่สามฮะ แล้วก็เอาน้ำใส่หม้อฮะ กับลูกมะกรูดที่เราผ่าครึ่งซีกไว้ แล้วก็ยกขึ้นตั้งไฟฮะครับ พอยกขึ้นตั้งเตาไฟก็ให้ต้มลูกมะกรูดไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวอีกหนึ่งสองชั่วโมงมาดูนะฮะขั้นตอนต่อไปฮะ เราจะใช้น้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ นะฮะ ซึ่งน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ ตัวนี้ ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada Shopee ในถุงละหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทนะ และใช้เกลือฮะ โดยผสมน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ กับเกลือและคนให้เข้ากันฮะ เราจะใช้ตะแกรงทำการกรองเอาแต่น้ำฮะ เพื่อแยกน้ำกับลูกมะกรูดที่เราต้มไว้ฮะ พอเราต้มไปสักสองถึงสามชั่วโมงรอให้มันเย็นนะเย็นเสร็จแล้วเราก็เอามาทำกรองกรองน้ำที่เราต้มไว้ฮะ พอเราผสมน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ กับเกลือลงใส่หม้อแล้วก็คนฮะให้เข้ากันฮะ น้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ นี่คือสารที่ทำให้เกิดฟองครับ จะช่วยทำให้เกิดฟอง เราคนน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ กับเกลือผสมให้เข้ากันเสร็จแล้ว เราก็ทำการเอาไปผสมกับน้ำมะกรูดที่เรากรองไว้แล้วนะฮะครับ พอเราคนสารละลาย เอ็น เจ็ดสิบ ให้เข้ากับน้ำมะกรูดที่เราต้มไว้แล้วก็กรองเสร็จแล้วครับ เราจะได้น้ำลักษณะแบบนี้ฮะ มันจะเนียนๆนิดนึงฮะ เสร็จแล้วก็ตักจากขวดนำไปใช้ได้เลยฮะ